อ่านทุกตัวอักษรเล่าทุกความประทับใจจะพาคุณเข้าไปเจอโลกใบใหม่ในทุกหน้ากระดาษ สวัสดีครับ ผม Q BookWorm Corner จะรีวิวหนังสือให้คุณฟังก่อนที่คุณจะตัดสินใจอ่าน
หนังสือที่ชื่อว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่จะโกหกตัวเอง หนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นหนังสือที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงผลกระทบของตัวเรานะครับ ที่พยายามเอาคนอื่นเนี่ยมามีบทบาทในการตัดสินใจของเรา ในการแสดงความคิดเห็นของเรา ในการทำสิ่งต่างๆของเรา สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าการที่เราเอาความคิดของคนอื่นว่าเขาจะยอมรับไหม เขาจะเห็นความสำคัญไหม เขาจะเห็นด้วยไหม สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตรายกับตัวเรามากๆเนาะ เพราะว่าการที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คนที่จะต้องรับผิดชอบในผลการกระทำอ่ะก็คือตัวเราเอง ถ้าเราพยายามที่จะเอาความคิดของคนอื่นเนี่ยมาครอบงำความคิดของเรานะครับ บางทีมันจะทำให้เราเนี่ยเบี่ยงเบนไปจากความสนใจของเรา ความต้องการของเราที่แท้จริง สุดท้ายแล้วปลายทางเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่มีความหมาย มันไม่มีความสุขนั่นเองครับ รวมถึงตัวเราเองด้วยเนาะ บางทีอ่ะการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เราก็จะหาข้ออ้าง หาข้อแก้ตัว ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำมันได้ มันก็จะไปพบกับจุดจบปลายทางเหมือนกันเลยครับ ก็คือเราจะไม่มีความสุข ไม่รู้สึกถึงความหมายที่เราต้องการ เราจะรู้สึกเสียดายว่าทำไมเราถึงไม่ทำ มัวแต่หาข้ออ้างทำไม ผมชอบคำโปรยของหนังสือเล่มนี้มากๆนะครับ เขาบอกว่าพอใส่ใจคนอื่นมากเข้า ก็จะเริ่มมองไม่เห็นความต้องการของตัวเอง ชีวิตที่โกหกตัวเองมีแต่ต้องทนทุกข์ หนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็นหนังสือที่ทำให้เราเนี่ยเลิกโกหกตัวเองได้นะครับ แล้วก็มาสำรวจความต้องการที่แท้จริงของตัวเราเนี่ยว่าตัวเราต้องการอะไร หนังสือเล่มนี้ได้มอบกฎเจ็ดข้อด้วยกันนะครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขได้อย่างแท้จริง มันคือความสุขที่ไม่มีข้ออ้าง ไม่มีกรอบความคิดของคนอื่นมาครอบงำเรา สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเลิกโกหกตัวเองได้นั่นเองครับ ผมชอบคำคมหนึ่งของในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกไว้ว่าการกลัวความล้มเหลวเนี่ยทำให้เราเลือกทำสิ่งที่ไม่ได้มาจากใจจริง อันนี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเรา มันคือสิ่งที่ครอบงำความคิดของเราด้วยความคิดของตัวเราเอง งั้นเรามาดูกันนะครับว่ากฎทั้งเจ็ดข้อเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยค้นพบเรื่องของความสุขที่แท้จริง แล้วก็รักตัวเองได้อย่างแท้จริงเนี่ยคืออะไรกันบ้าง กฎข้อแรกเขาบอกไว้ว่าทำให้เต็มที่กับทุกเรื่อง ทำทุกอย่างให้เต็มที่ อย่าทำอะไรครึ่งๆกลางๆ สิ่งสำคัญคืออย่าค้นหาสิ่งที่ทำได้ดีกว่าทุกคน แต่จงค้นหาสิ่งที่ตัวเองเนี่ยทำได้ดีที่สุด แค่รู้ว่าตัวเองถนัดอะไร คุณก็จะมีความสุขและส่งผลดีต่อคนรอบข้างแล้ว ยิ่งเราพยายามทำอะไรบางอย่างเนี่ยที่ครึ่งๆกลางๆนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยจะทำยอมรับเราไหม เขาจะทำอะไรเราไหม เขาจะมาแข่งขันกับเราไหม เขาจะรู้สึกอิจฉาเราไหม ไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยนะครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่มันครึ่งครึ่งๆกลางๆ ผมเนี่ยเคยเป็นเหมือนกันเนาะ เวลาผมจะเรียนหนังสือเนี่ย ผมก็จะพยายามเรียนไม่ให้มันเต็มที่มากขึ้นอะ ไม่พยายามผลักดันตัวเองมากขึ้น มันเป็นสิ่งที่กลัวกังวลว่าไอ้คนอื่นๆเนี่ยมันจะอิจฉาผม เขาจะรังเกียจผมว่าผมอะเป็นคนที่เก่งเกินไปอะไรประมาณนั้นอะ คือมันดูน่าหมั่นไส้ใช่ไหมครับ แต่ผมคิดแบบนี้จริงๆ มันเลยทำให้ผมเนี่ยติดในกับดักของคนที่เก่งแบบปานกลางไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย มันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้เต็มที่กับทุกๆเรื่อง มันเลยทำให้รู้สึกว่า เออ สิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆอ่ะ มันคือการเป็นคนที่เก่งที่สุดในห้องใช่ไหม แต่เราเนี่ยกลับ แคร์คนอื่นมากจนเกินไปอ่ะ เราก็เลยทำอะไรที่มันครึ่งๆกลางๆ รวมถึงสิ่งอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับ ลองสำรวจตัวเองดูว่าเราเนี่ยทำอะไรที่มันไปสักพักนึง เรากลับรู้สึกตังหงิดตังหงิดในใจแล้วว่า เฮ้ย ทำไมคนอื่นเขาดูไม่ดี ทำไมคนอื่นเขากลับมา คอมเมนต์ด่าๆแรงๆอะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่เราจะทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะ แล้วปรากฏว่ามันจะมีคนที่ไม่เห็นด้วย ถ้าเราพยายามที่จะฝืนต่อไปอะครับ เขาจะเข้าใจเราเองว่าที่เราทำในครั้งเนี้ยเราต้องการอะไรแน่ๆ สิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีที่สุด ไม่ใช่ทำได้ดีกว่าคนอื่น การที่เราจะทำได้ดีกว่าคนอื่นเนี่ย มันจะไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น มันจะไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันจะมีคนเก่งกว่าเราอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการดีกว่าที่จะทำในสิ่งที่ดีกว่าคนอื่นนั่นเองครับ แล้วผมก็อยากจะเสริมอีกนิดนึงก็คือ การที่เราจะทำเต็มที่กับทุกเรื่องเนี่ย บางทีต้องคอมเมนต์ไว้ก่อนนิดนึงก็คือ เราจะต้องทำเต็มที่กับทุกเรื่องในสิ่งที่สำคัญกับตัวเราเองเท่านั้นนะครับ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยที่มันกระทบกับตัวเราหรือเข้ามาหาในชีวิตเราเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ และมันสิ่ง และมันเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักให้ได้ว่าสิ่งไหนสำคัญกับตัวเรา สิ่งไหนไม่สำคัญกับตัวเรา สิ่งที่ไม่สำคัญเนี่ยเราก็ปล่อยผ่านมันไป หรือปล่อยปละละเลยมันไป ทิ้งมันไปได้เลยนะครับ สิ่งเนี้ยไม่ต้องไปเสียดายว่าเฮ้ยมันเป็นโอกาสของเราหรือเปล่า เฮ้ยมันเป็นวัตถุดิบบางอย่างหรือเปล่า อย่าไปเสียดายนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกับตัวเราจริงๆ กฎข้อที่สอง อย่าอิจฉา คุณเนี่ยไม่ได้สนใจคนที่คุณอิจฉาหรอก คุณแค่สนใจในสิ่งที่ตัวเองไม่มี เมื่อเปรียบเทียบกับเขาเท่านั้น ตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะ เราจะอิจฉาเขาได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราเอาพวกความคิดของเขา สิ่งที่เขาเป็นไม่ว่าจะสวย หล่อ รวย สิ่งเหล่านี้นะครับ เอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง มาด้อยค่าตัวเอง สิ่งเนี้ยจะเรียกว่าความอิจฉาแล้ว ถ้าเรามองเฉยๆว่า เออ เขาสวย เขาหล่อ เขารวย แบบเนี้ยยังไม่ได้เรียกอิจฉานะครับ เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้นำมาเปรียบเทียบกับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยสามารถควบคุมความอิจฉาได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยก็เพราะเขาว่าสวยหล่อกว่า เขารวยกว่า เราก็เลยอิจฉาเขา มันเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นข้ออ้างทำให้เราเนี่ยไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เราเนี่ยพยายามที่จะไปหาเขาโอนถ่ายไปสิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขาเป็น เราอยากเป็นแบบเขา มันเลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้กลับมาสิ่งที่เป็นตัวเราจริงๆ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยพยายามไล่ตามหลังเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ เราจะไม่มีวันก้าวหน้านำหน้าเขาได้เลย มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์แล้วก็รู้สึกหงุดหงิดในสิ่งที่คนอื่นเขามีนะครับ มันก็เลยมาโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเขาเป็น แล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวเราว่าเราเนี่ยไม่มีอะไร สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นวงจรวิบากเหมือนกันนะครับ คือเราเนี่ยอิจฉาเขา เราอยากเป็นแบบเขา เราก็ต้องมาด้อยค่าตัวเอง แล้วมันก็วนแบบเนี้ย พอด้อยค่าตัวเองเราก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไร เราก็จะมองหา inspiration จากคนอื่น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็คือความอิจฉาที่มันทวีคูณไปเรื่อยๆ มันก็เลยวนเวียนไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจากข้อแรกเนี่ย ถ้าเราสามารถทำเต็มที่กับสิ่งที่สำคัญกับตัวเราเนี่ย เราจะอิจฉาน้อยลงมากๆเลยนะครับ กฎข้อที่สาม พูดและทำให้ตรงกับใจ เรียนรู้ที่จะไม่เพิกเฉยต่อความรู้สึกของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์กับผู้คน หรือชีวิตส่วนตัว หากคุณเนี่ยมีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ แม้เพียงเล็กน้อย ว่าแปลกๆก็ตาม คุณต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกนี้ และพูดออกไป ฝึกจนเป็นนิสัย นอกจากนี้หากคุณเนี่ยไม่พูดในสิ่งที่คิด อีกฝ่ายจะต้องคอยถามคุณเรื่อยๆ ซึ่งก็จะมีผลเสียตามมาอีกมากมาย เราควรที่จะทำหรือพูดในสิ่งที่ตรงใจกับตัวเราเนาะ บางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะไปกระทบกับความสัมพันธ์ กระทบกับงาน หรือกระทบกับชีวิตตัวเราในอนาคตหรือเปล่า ถ้าเรารู้สึกแบบเนี้ยนะครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยพยายามที่จะบิดเบือนคำพูดของเรา ซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขาคิดว่าสิ่งที่เราพูดมันเป็นความจริง อย่างเช่นเราพูดว่าชอบแบบเนี้ย เราคิดว่าเห็นด้วย ซึ่งบางทีเขาอาจจะบอกว่าเออเราเนี่ยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน พอเขาพาเราเนี่ยเข้าสู่วงการแบบนั้นนะครับ หรือคิดว่าเราชอบแบบนั้นอ่ะ เขาก็จะพยายามป้อนข้อมูลต่างๆ ผ่านคำถามนะ พอเราถูกถามมากขึ้นเรื่อยๆครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยพยายามที่จะเหมือนไม่เป็นตัวเองมากขึ้นเท่านั้น มันก็จะเป็นการโกหกตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยส่วนตัวผมเนี่ยเคยเป็นเหมือนกันเนาะ คือมันจะเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างง่ายพอสมควรเลย เพื่อนผมเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเล่นการ์ด ส่วนผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเล่นการ์ด การ์ดที่แบบวางบนพื้นเนาะ แล้วก็มีการโจมตี มีการป้องกันอะไรต่างๆนานาเนี่ย คือผมไม่ค่อยชอบเล่นสักเท่าไหร่ แต่ตอนแรกอ่ะผมแค่เจอเพื่อนคนเนี้ยเป็นครั้งแรกเนาะ ผมก็แคร์ความรู้สึกของเพื่อนมากๆ คืออยากเป็นเพื่อนกับเขาอ่ะ ไม่อยากมีข้อขัดแย้งอะไร ผมก็เลยบอกว่าเออชอบอ่ะ อยากเล่นเหมือนกัน อยากลองเล่น เพื่อนมันก็แบบเหมือนตาลูกวาวว่าเจอคนที่เล่นด้วยเหมือนกัน มันก็เลยพาผมเล่นเข้าสู่วงการแบบพาไปนู่นพาไปนี่เพื่อที่จะให้ผมซื้อของมัน ซึ่งสุดท้ายแล้วอะครับผมก็ต้องยอมรับตามตรงว่าเออผมไม่ชอบผมแค่โกหกไป ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เฟลมากๆนะครับ รวมถึงตัวเขาด้วยว่าทำไมเราถึงไม่บอกตั้งแต่แรก มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ทั้งสองคนเนี่ยเริ่มสั่นเริ่มแบบมีการสั่นไหวแล้วก็อ่อนไหวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำในสิ่งสักอย่างหนึ่งอะเราควรที่จะปฏิเสธหรือสิ่งที่ตรงกับใจเรามากกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะมีผลตามมาในภายหลัง เราควรที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง อย่าที่จะเพิกเฉย อย่าที่จะแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากจนเกินไป กฎข้อที่สี่ ไม่โอนอ่อนตามคนอื่น หากคุณเริ่มโอนอ่อนตามอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็จะกลายเป็นคนที่มีจุดยืนเหนือกว่าคุณไปตลอดกาล แม้คุณจะอยากเปลี่ยนกลับมามีความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกัน และไม่ต้องคอยทำตามความต้องการของอีกฝ่าย ก็คงจะทำได้ยาก เพราะอาจสร้างความไม่พอใจให้อีกฝ่ายได้ แม้การใส่ใจและให้เกียรติอีกฝ่ายเนี่ยมันจะเป็นเรื่องสำคัญ แม้การจะใส่ใจและให้เกียรติอีกฝ่ายเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องที่ควรจะทำ แต่อย่าใช้วิธีมักง่าย อย่างการโอนอ่อนตามคนอื่นจะดีกว่า ในเรื่องของความรักก็เช่นเดียวกัน หากคุณเนี่ยอยากให้อีกฝ่ายชอบ เลยไม่แสดงความคิดเห็นของตัวเอง หรือยอมยอมโอนอ่อนตามอีกฝ่ายไปเสียทั้งหมด คุณก็จะเป็นแค่คนหัวอ่อน ที่ไม่ได้รับความรักและความเชื่อใจจากอีกฝ่าย สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่เดินตามหลังของคนอื่นเนาะ มันคล้ายๆกับหนังสือที่สักอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันจะแบ่งคนเป็นสีต่างๆเนาะ มีสีสีเนี่ย ซึ่งสีเขียวเนี่ยคือคนสีที่ชอบทำตามคนอื่นเนาะ เวลาคนอื่นเขาอยากให้ทำอะไรเนี่ยเราก็จะทำตามนั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันเลยทำให้เกิดความรู้สึกไม่พอใจในตัวเราเองได้ มันจะเป็นความรู้สึกลึกๆของเราว่า เออ เรากำลังฝืนตัวเองอยู่ เพราะเรากำลังทำตามในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีจุดยืนของตัวเองนะว่าเราจะทำแบบนี้ เรามีเส้นทางแบบนี้ พอเราโอนอ่อนตามคนอื่นอ่ะ เราก็จะกลายเป็นลูกหม้อเขาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่ากลัวที่จะทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ การปฏิเสธเนี่ยบางทีเขาอาจจะกระทบกับเขาเนี่ยแค่ประมาณสักห้าวินาที ห้านาที สิบนาทีเท่านั้นเอง แล้วเขาก็จะหายเสียใจแล้ว เพราะเขารู้นะครับว่าเราเนี่ยมีจุดยืนของตัวเองมากพอ อย่ากลายเป็นคนหัวอ่อน อย่ากลายเป็นคนหัวมักง่าย อย่าพยายามที่จะแบบ เออ ทำตามๆไปเหอะ ไม่ต้องคิดมาก มันสบายๆ อย่าคิดแบบนี้นะครับ เพราะคุณจะกลายเป็นคนที่เหมือนเป็นสับเซตของตัวเขาอีกทีหนึ่งอะ เป็นลูกน้องของเขาอะ มันเลยทำให้เราเนี่ยเป็นตัวเล็กๆ เป็นจุดเล็กๆในสังคม เราไม่ได้มีความสลักสำคัญอะไร เราไม่ได้มีจุดเด่นอะไร เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองด้วยซ้ำ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องตระหนักถึงตรงนี้นะครับ กฎข้อที่ห้า ไม่โกหกตัวเอง ก็คือตรงชื่อกับหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ ก็คือการที่เราทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆเนี่ย พอคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้ว หรือประมาณเนี้ยก็ใช้ได้แล้ว มันเป็นจุดเริ่มต้นของการโกหกตัวเองนะครับ หากมีคนถามคุณว่าคิดอย่างนั้นอยากใจจริงหรอ หรือคิดว่าไม่มีทางเลือกก็เลยยอมๆไปหรือเปล่า และคุณก็ตอบว่า อืม ที่จริงแล้วมันก็จุดๆๆ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะครับ มันแสดงว่าคุณเนี่ยกำลังทำในสิ่งที่ไม่ตรงกับใจ หรือก็คือคุณกำลังโกหกตัวเองนั่นเอง มันคือการที่ถามตัวเองด้วยเหมือนกันเนาะ แทนที่เราจะรอให้เขาถามตัวเราเนี่ย เราลองถามตัวเองว่า เออ จริงๆเราต้องการแบบนี้จริงๆหรอ สิ่งที่มันเป็นผลลัพธ์ออกมาหน้าตาแบบเนี้ย มันพอใจแล้วจริงๆหรอ เราอยากได้มากกว่านี้หรือเปล่า ซึ่งบางทีอาจจะมีกรอบความคิดของคนอื่นว่า เออ เราโลภเกินไปหรือเปล่า เราอยากได้มากมากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างอันตราย แล้วก็เป็นสิ่งที่โกหกกับตัวเราเอง เราก็เลยทำในสิ่งที่มันเป็นจับฉ่าย ทำแล้วเลิก ทำแล้วเลิก พยายามหาข้ออ้างนู่นนี่นั่นมา ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรที่มันสุดๆได้นะครับ อย่าโกหกตัวเอง ถ้าใจเราต้องการที่มันแบบดูสูงส่งมากๆ มันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้ในตอนเนี้ย แต่พอเราไม่โกหกตัวเองนะครับ เราก็จะพยายามทำสิ่งต่างๆ หาข้ออ้างต่างๆ ให้มันน้อยลงมากๆ แล้วพยายามทำในสิ่งตรงเนี้ยให้มันตรงกับใจเรามากที่สุด ซึ่งก็หมายความว่าเราอาจจะเดินก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่ได้มีคนอื่นเนี่ยมาทำร้ายเราหรือมากังวลกระวานใจ สิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีความคืบหน้ามากกว่าความครึ่งๆกลางนั่นเองครับ กฎข้อที่หก นึกภาพตัวตนที่อยากเป็นให้ชัดเจน หากคุณเนี่ยมีความฝันที่อยากทำให้เป็นจริง อันดับแรกให้ลองเขียนอนาคตที่อยากให้เกิดขึ้น หรือสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นออกมาก่อน ส่วนเรื่องอยากเป็นแบบไหนอีกในห้าปีข้างหน้า หรือต้องการทำอะไรในอีกห้าปีข้างหน้า ค่อยมาคิดทีหลัง ขอแค่ตกผลึกความคิดออกมาได้ ความฝันก็จะไม่ใช่แค่ความเพ้อฝัน แต่จะกลายเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับตัวคุณ เราอย่าตั้งเป้าหมายที่แบบมันดูเป็นรูปธรรมมากจนเกินไปเนาะ อย่างเช่นอีกห้าปีอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไง อย่าพยายามทำแบบนั้น มันเหมือนจะเป็นการสร้างกรอบความคิดของเราเนาะว่าเราควรจะเป็นยังไง มันคือ คือมันอยู่กับความเป็นจริงจนเกินไปอะ อยู่กับความเป็นจริงโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นไปได้แบบนั้นไหม มันอาจจะเป็นความคาดหวังของเรา เป็นการตั้งความหวังที่มันมากจนเกินไป บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าเราเนี่ยลองตั้งคำถามว่า เออ อนาคตที่อยากให้เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร สิ่งที่ตัวเองอยากเป็นจริงๆคืออะไร มันจะไม่มีกรอบเวลาเนี่ยมาครอบงำความคิดของเรา มันก็จะแบบระเบิดกระจายเต็มที่ไปหมดเลยนะครับ ซึ่งความเป็นจริงได้หรือไม่จริงได้เนี่ย ค่อยมาคิดทีหลังนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่อาจจะมันจะสำคัญในทีหลัง ตรงเนี้ยเราก็ควรที่จะกำหนดเป้าหมายของเราเนี่ยให้ชัดเจน อย่าพยายามที่จะเอ่อคิดอะไรที่มันมีกรอบเวลาที่มันมาครอบงำของเราจนเกินไป มันก็จะทำให้เราเนี่ยตั้งความหวังมากขึ้นด้วยนะครับ กฎข้อที่เจ็ด เรียนรู้จากทุกประสบการณ์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะร้ายหรือดีจะสุขหรือทุกข์ หากเราเนี่ยมองแบบเชิงบวก เราก็จะได้เรียนรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านไป และมันสอนอะไรเราบางอย่าง และเมื่อเราก้าวข้ามปัญหาไปหลายๆครั้ง จะทำให้เราแข็งแกร่ง และมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข กฎข้อเนี้ยมันทำให้ผมได้กลับไปย้อนคิดตอนตัวเองได้ตั้งคำถามกับ เอ ไอ เนาะที่เป็นแชทบอทเนี่ย ผมได้ตั้งคำถามกับมันว่า เราเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องล้มเหลวได้ไหม รู้ไหมครับว่ามันตอบว่าอะไร มันบอกว่าไม่ได้ คำว่าไม่ได้เนี่ยมันคือการที่ทำให้เห็นถึงสัจธรรมของโลกนี้เหมือนกันนะว่า การที่เราจะก้าวหน้าขึ้นเรียนรู้จากประสบการณ์ได้เนี่ย มันจะต้องเผชิญความล้มเหลว ความผิดพลาด อุปสรรคต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้กลายเป็นประสบการณ์นะครับ ถ้าเราเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอย่างที่เราต้องการ ทุกอย่างมันง่ายไปหมดเนี่ย คุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย คุณจะเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ไม่ใช่ประสบการณ์ครับ ตอนแรกอะผมก็คิดว่าไอ้ เอ ไอ เนี่ยมันอาจจะตอบตาม pattern หรือเปล่า ผมก็เลยไปดูในเว็บบอร์ดของฝรั่งเนาะว่าเออมันมีคนที่ตั้งคำถามแบบเดียวกับผมหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามีนะครับ ซึ่งมันก็จะมีคนที่เขามาตอบนี่แหละว่าเออทำไมมันถึงจะต้องล้มเหลวก่อนถึงจะประสบความสำเร็จ เราสามารถที่จะไม่ล้มเหลวได้หรือเปล่า มันก็มีคนแบบเอาหลักวิทยาศาสตร์เอาหลักการต่างๆเนี่ยมาตอบเยอะแยะมากมายนะครับ สรุปก็คือจำเป็นจะต้องล้มเหลวครับ มันเป็นสิ่งที่เหมือนสัจธรรมอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันว่า เออ เป็นเครื่องยืนยันว่าสุดท้ายเราเราก็ต้องล้มเหลว เราจะต้องเจอในสิ่งที่มันยากสำหรับตัวเรา ต่อให้เรามีต้นทุนมากมายอะครับ มันก็จำเป็นจะต้องเจอสิ่งที่เราเนี่ย ไม่อาจจะคาดคิดได้ สมมติว่าเราเนี่ยเรียนทฤษฎีมาเก่งมากๆ เรามีต้นทุนแน่นมากๆ มีเงินจำนวนมาก เราสามารถที่จะท่องทฤษฎีได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราไปทำงานจริงๆ หรือลงมือทำจริงๆอ่ะ มันก็จะมีพวกอะไรประปราย มีสิ่งที่เราไม่คาดคิด มี case study ที่เราคาดไม่ถึง ทำให้เราเนี่ยจำเป็นจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเที่ยวบินต่างๆเนี่ย ทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ดีมากขึ้น เราก็จะเห็นผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนาะ เราเห็นนะครับว่าการที่เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เนี่ย หรือเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญได้เนี่ย เขาก็จะต้องมีประสบการณ์นับสิบปี ห้าปี สิบปี ยี่สิบปีเนี่ย ถึงเขาจะเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ มันไม่มีใครหรอกครับว่าที่ทำงานครั้งแรกในสายงานนั้น แล้วเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญได้เลย มันไม่มีหรอกครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จำเป็นจะต้องใช้ประสบการณ์ใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ อย่าโทษตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองล้มเหลว ตัวเองเป็นคนไม่สามารถไม่มีความสามารถ ตัวเองไม่สามารถทำได้ อย่าพยายามที่จะคิดแบบนั้น พยายามคิดว่าความล้มเหลวเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ของเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่จะคอยต่อยอดไปเรื่อยๆ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเชิดหน้าชูตาในอนาคตได้ กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในอนาคตได้ มันทำให้เราเนี่ยได้ให้คำแนะนำกับคนที่เขากำลังเดินเส้นทางแบบเรา เราก็ได้ให้ข้อคิดให้แนวทางการป้องกันให้วิธีการแก้ได้กับเขานะครับ เพราะว่าเราเนี่ยพยายามกุยทางให้เขาแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้จากทุกประสบการณ์แม้กระทั่งสิ่งที่ประสบความสำเร็จก็ตามทำให้เราเนี่ยไม่พยายามที่จะเอ่อเหมือนมีอีโก้มากจนเกินไปหรือเพ้อฝันมากจนเกินไป ให้พยายามต่อยอดหรืออยู่กับความเป็นจริงว่าเออในสักวันหนึ่งเนี่ยไอ้ความสำเร็จของเราเนี่ยหรือความสุขของเราเนี่ยบางวันมันก็อาจจะหายไปก็ได้ เราก็ควรที่จะตระหนักตรงนี้ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้ไปยึดติดกับความสำเร็จมากจนเกินไป แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์เช่นเดียวกันครับ โอเค หนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ กับหนังสือที่ชื่อว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่จะโกหกตัวเอง ถือว่าเป็นกฎเจ็ดข้อด้วยกันที่จะทำให้เราเนี่ยได้กลับมาสำรวจความต้องการของเราจริงๆ แล้วก็แคร์ความคิดของคนอื่นน้อยลง แล้วก็เลิกโกหกตัวเองได้ในที่สุดนั่นเองครับ โอเค หนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ความสุข ความรัก แล้วก็ได้รักตัวเองอย่างแท้จริงด้วยนะครับ ถ้าใครอ่านหนังสือเล่มนี้จบหรือสนใจหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็สั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างเลยนะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะว่าอ่านจบแล้วเป็นยังไงบ้าง ได้ข้อคิดอะไรบ้าง ก็จะทำให้คลิปวิดีโอเนี้ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นได้นั่นเอง โอเค ในหนังสือเล่มถัดไปจะเป็นหนังสือเล่มอะไร ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ